สวัสดีครับ ในช่วงเช้าตรู่ของวันที่ แปด มิถุนายน สองพันยี่สิบ ขณะกำลังเดินลึกเข้าไปในทุ่งหญ้าที่รูดเดพอร์ต เจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมคนหนึ่ง ได้บังเอิญพบเห็นภาพที่น่าสะเทือนใจอย่างยิ่ง ร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง ถูกพบในสภาพที่มีบาดแผลรุนแรง แล้วผู้หญิงคนนี้คือใครกัน เกิดอะไรขึ้นกับเธอ ยินดีต้อนรับสู่แอฟริกาใต้ ดินแดนกว้างใหญ่ที่ตั้งอยู่ปลายสุดของทวีป มีประชากรราว ห้าสิบห้า ล้านคน เมื่อเวลาผ่านไป ที่นี่ได้กลายเป็นสังคมที่มีความหลากหลาย และมีวัฒนธรรมที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างเข้มข้นและลึกซึ้ง ที่นี่มีหญิงสาวชื่อเชโคฟัตโซพูเล เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เป็นหญิงวัย ยี่สิบแปด ปี เธออาศัยอยู่กับพ่อแม่ พี่ชายสองคน และพี่สาวชื่อมิมี่ ซึ่งเธอสนิทสนมด้วยอย่างมาก ตลอด สิบเจ็ด ปีที่อาศัยอยู่อย่างมีความสุขและสงบสุขในเมืองนี้ พ่อแม่ของภูเล รัก ห่วงใย และสนับสนุนการตัดสินใจของเธอเสมอ เธอถูกอธิบายว่าเป็นคนฉลาด มีผลการเรียนดีเยี่ยมเสมอ นอกจากนี้ เธอยังสนใจในศิลปะและการออกแบบมาก แต่ทว่าน่าเศร้าที่เมื่อเธอสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมปลาย พ่อแม่ของเธอก็ได้จากไปอย่างน่าเสียดาย ดังนั้นตั้งแต่ปี สองพันเก้า เป็นต้นมา เธอและพี่น้องของเธอจึงถูกเลี้ยงดูโดยป้า คือพริสซิลล่ากิลู ซึ่งอาศัยอยู่ใกล้ๆ หลังจากที่พ่อแม่จากไป มีมี่พี่สาวของเธอต้องทนทุกข์กับความเจ็บปวดอย่างมาก เธอโทษพ่อแม่ของเธอมาโดยตลอดที่พวกเขาไม่ได้อยู่เคียงข้างเธอ ต่อมามีมี่ถูกวินิจฉัยว่ามีภาวะทางจิตใจเชิงลบ และหลังจากถูกปัญหาทางจิตใจกดดันมาเป็นเวลานาน พี่สาวของเธอก็ทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็วและไร้ทิศทาง ในช่วงเวลานี้ ภูเลรับหน้าที่ในการสนับสนุนและดูแลพี่สาวของเธอด้วยตัวเอง เพื่อช่วยให้พี่สาวสามารถผ่านพ้นวันที่เลวร้ายที่สุดไปได้ สิ่งนี้ยังแสดงให้เห็นว่าผู้เลเป็นคนที่ทุ่มเทมาก เข้าอกเข้าใจผู้อื่น และเธอมักจะสละเวลาเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อพวกเขาประสบปัญหา เมื่อก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ เธอมุ่งหน้าสู่เส้นทางแห่งความหลงใหลในศิลปะ และไม่นานหลังจากนั้นก็เปลี่ยนความชอบไปยังแฟชั่น ความงาม และการแต่งหน้า ขณะที่เรียนศิลปะและการออกแบบที่มหาวิทยาลัย เธอได้งานที่เหมาะสมที่ร้านเครื่องสำอางแม็ก และเมื่อทำงานที่นี่ เธอยังได้รับการฝึกอบรม และย้ายไปอยู่ทีมการตลาดของบริษัท ในฐานะหญิงสาวที่อายุน้อย มีความสามารถ มีเสน่ห์ และฉลาด เธอจึงทำให้ชายหนุ่มหลายคนสนใจและไล่ตาม และเธอเริ่มรักชายหนุ่มคนหนึ่ง แต่ทว่าความสัมพันธ์ที่ราวกับถูกกำหนดไว้นี้ กลับทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล ชายหนุ่มคนนี้ชื่อ เอ็น ทู ทู Go โชบา เป็นคนที่ค่อนข้างเย็นชา และตามที่ทุกคนบอก เธอและเขาพบกันที่โรงเรียนมัธยม นอกจากนี้ครอบครัวของเขาก็ค่อนข้างมั่งคั่งและร่ำรวย แม้ว่าในตอนแรกพวกเขาจะพบกันตอนที่ยังเรียนอยู่ แต่พวกเขาก็หยุดอยู่แค่ระดับเพื่อนเท่านั้น จนกระทั่งต่อมาเมื่อเขาก้าวเข้าสู่บทบาทนักไอทีมืออาชีพ เริ่มวิเคราะห์หลักทรัพย์ ผู้คนรอบข้างก็เริ่มคาดเดา และพูดกันว่า เขาทำเงินได้ประมาณ สามหมื่นหกพัน แรนด์ต่อเดือน ราว หกหมื่นแปดพัน บาท และนี่ก็ถือเป็นเงินเดือนที่ดีในภาวะเศรษฐกิจที่กำลังปั่นป่วนในแอฟริกาใต้ในขณะนั้น แต่โชคไม่ดี โชบากลับเป็นผู้ชายที่แย่มาก และเขามักจะเป็นที่รู้จักในฉายาจอมหลอกลวงด้านความสัมพันธ์ ในปี สองพันสิบเก้า นี่เป็นช่วงเวลาที่เขาบอกเลิกคบกับพูเล แต่ก่อนหน้านั้นเขากลับกำลังคบอยู่กับผู้หญิงอีกคน ชื่อโรเซตตา ตามที่ทุกคนอธิบาย ความสัมพันธ์ระหว่างพูเลกับเขามีรอยร้าว พวกเขาเพียงแค่พบกันเป็นครั้งคราว แล้วออกไปด้วยกัน เช่น ไปเที่ยวกลางคืนหรือปาร์ตี้ และบางครั้งพวกเขาก็จะนอนด้วยกัน หลังจากตัดสินใจเลิกกัน เขาคงคาดไม่ถึงว่า ในตอนนั้นพูเล่ได้ต้องท้องลูกของเขาแล้ว และเมื่อรู้เรื่องนี้ พวกเขาก็รีบปรึกษากัน และตัดสินใจที่จะยุติการตั้งครรภ์ การยุติการตั้งครรภ์ครั้งนี้ก็ดำเนินไปตามแผนที่วางไว้ หลังจากหนึ่งปีผ่านไป โรเซตตาและโชบา ในที่สุดก็มีเงินมัดจำเพื่อจัดงานแต่งงาน เธอสนใจเพียงแค่คำมั่นสัญญาของเขาเกี่ยวกับการมีบ้านและบัญชีธนาคาร โดยไม่สนใจเลยว่าเขาจะนอกใจไปกับใครอื่นหรือไม่ แต่ทว่าในตอนนี้ภูเลตั้งท้องลูกของเขาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอรอจนกระทั่งหลายเดือนผ่านไปถึงค่อยบอก ไม่เหมือนกับครั้งก่อนหน้านั้น เธอตัดสินใจเก็บเด็กไว้ และยืนยันว่าจะไม่ยุติการตั้งครรภ์ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ ภูเลส่งข้อความหาโชบา และบอกเรื่องที่ตัวเองกำลังตั้งท้อง เขารีบปฏิเสธและไม่ยอมรับเรื่องนี้ แน่นอนว่าเขาไม่มีเจตนาที่จะรับผิดชอบ เพราะเขากำลังจะแต่งงาน ดังนั้นการตั้งท้องของภูเล่จึงเป็นอุปสรรคขวางทางเขา หลังจากนั้นเขาสัญญากับภูเล่ว่าจะไปหาหมอเป็นเพื่อนเธอ แต่ความจริงคือเขาไม่เคยปรากฏตัวเลย เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ในที่สุดโชบาก็ตอบภูเลว่า เขาไม่สนใจเรื่องนี้ และแสดงท่าทีขาดความอดทน และผิดหวังกับภูเล เขาหาข้ออ้างตลอดเวลาเพื่อที่จะไม่พบเธอและหลบหน้า เพราะเขากำลังปกปิด และยังไม่ได้บอกเรื่องนี้กับโรเซตตา เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ ในที่สุดเขาก็เริ่มส่งเงินให้ภูเล แต่ทว่าตอนแรกเขาสัญญาว่าจะบอกครอบครัวเกี่ยวกับเด็ก แต่สุดท้ายเขาก็เผยธาตุแท้ของตัวเองออกมา เขาเก็บเป็นความลับไม่ให้ใครรู้ จนถึงเดือนพฤษภาคม ภูเลเริ่มได้รับข้อความข่มขู่จากหลายเบอร์แปลกหน้า แต่ทว่าเธอไม่ได้กลัวเลย แต่กลับตอบกลับข้อความเหล่านั้นไป และข้อความเหล่านี้มาจากใคร จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถระบุได้ หลายคนคาดเดาว่า ข้อความเหล่านี้มาจากคู่หมั้นของโชบา แต่ทว่าคู่หมั้นคนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ดังนั้นความสงสัยทั้งหมดเกี่ยวกับข้อความเหล่านี้จึงพุ่งไปที่เขา ในขณะเดียวกัน ภูเลและครอบครัวของเธอก็ไม่ได้สนใจเรื่องทั้งหมด พวกเขายังคงรอคอยวันที่ชีวิตน้อยๆ จะลืมตาดูโลก ไม่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝ่ายจะเป็นอย่างไร พวกเขาก็ยังคงภูมิใจมาก และรอคอยสิ่งที่อนาคตจะนำมาให้ แต่เหตุการณ์อันมืดมนที่คาดไม่ถึงกำลังจะมาถึงพวกเขา ในเย็นวันหนึ่งของเดือนมิถุนายน พริซิลล่าได้รับโทรศัพท์จากหลานสาวภูเล ภูเลบอกว่าตัวเองอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของโชบา และพวกเขาทะเลาะกัน เธอยังบอกอีกว่าเธอจะกลับบ้านในอีกไม่กี่นาที แต่ทว่าหลายชั่วโมงผ่านไป เธอก็ยังไม่กลับ ทุกคนรอจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้น แต่ก็ไม่มีวี่แวว ทุกคนกังวลอย่างมากและตัดสินใจแจ้งทางการ หลังจากข่าวแพร่ออกไป ครอบครัวของภูเล่และเพื่อนๆ ก็ใช้โซเชียลมีเดียเพื่อกระจายข่าว และขอให้ทุกคนช่วยให้ข้อมูลเพิ่มเติม แต่ความพยายามเหล่านี้ดูเหมือนจะไร้ประโยชน์ เพราะหลายวันผ่านไป และภูเลก็ยังคงหายตัวไป ราวกับระเหยไป สามวันต่อมา คือวันที่ แปด มิถุนายน ความกลัวที่เลวร้ายที่สุดของทุกคนก็กลายเป็นความจริงในที่สุด ในขณะที่กำลังเก็บขยะในพื้นที่ที่ค่อนข้างเงียบสงบ และมีคนสัญจรน้อย ที่นี่มักถูกใช้เป็นที่ทิ้งขยะรวม และในขณะที่พนักงานกำลังทำความสะอาด ก็บังเอิญพบเห็นบางอย่างแขวนอยู่บนต้นไม้ ทันใดนั้นเขาก็มองขึ้นไป และต้องตกใจสุดขีด เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือร่างของสตรีที่ถูกแขวนอยู่ ร่างกายของเธอเปรอะเปื้อน และมีบาดแผลฉกรรจ์บริเวณหน้าอก พร้อมกับหน้าท้องที่กำลังตั้งครรภ์ หลังจากพบสิ่งที่น่ากลัวนี้ พนักงานเก็บกวาดก็รีบแจ้งตำรวจ เจ้าหน้าที่รีบมาถึงและปิดกั้นที่เกิดเหตุ พวกเขานำร่างที่ถูกแขวนอยู่ลงมาที่พื้น หลังจากการตรวจสอบ พวกเขาสรุปว่าหญิงสาวกำลังตั้งครรภ์ประมาณ สามสิบเอ็ด สัปดาห์ บาดแผลจากปืนที่หน้าอก คือสาเหตุที่ทำให้เธอจากไป ครอบครัวของเธอเสียใจอย่างมากเมื่อได้รับข่าว พวกเขาไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีใครบางคนใจร้ายได้ถึงเพียงนี้ ด้วยเบาะแสเริ่มต้น ความสงสัยทั้งหมดพุ่งไปที่คนรักคือโชบา หลังจากถูกนำตัวไปที่สถานีตำรวจและสอบสวน เขาดูกลัวอย่างประหลาด และแทบจะไม่สามารถให้ข้อมูลใด ๆ กับตำรวจได้เลย แต่ทว่าเจ้าหน้าที่รีบตามหาและตรวจสอบวิดีโอจากกล้องวงจรปิดใกล้ที่เกิดเหตุอย่างละเอียด ประมาณสี่ทุ่มของวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบ กล้องวงจรปิดได้บันทึกภาพภูแลและโชบาเดินออกไปด้วยกัน และทั้งคู่ก็รีบกลับบ้านทันทีหลังจากนั้น แต่ หก นาทีต่อมาคือเวลาสี่ทุ่มหกนาที พวกเขาก็ปรากฏตัวอีกครั้ง และออกจากประตูไปเพื่อรอรถอีกคันหนึ่ง และนี่ก็เป็นภาพสุดท้ายที่เธอถูกพบเห็น แต่หลังจากนั้นตำรวจก็พบอีกว่าวิดีโอช่วงนี้ได้หายไปประมาณ สาม นาที คือตั้งแต่สี่ทุ่มหกนาทีถึงสี่ทุ่มเก้านาที ไม่เข้าใจว่าทำไม สาม นาทีนี้ถึงหายไป แต่ต่อมาเจ้าของอาคารก็อ้างว่า กล้องจะทำงานเฉพาะเมื่อมีการเคลื่อนไหวเท่านั้น ไม่ว่าคำอธิบายจะเป็นอย่างไร ในช่วงเวลา สาม นาทีนั้น ได้เกิดอะไรขึ้น ก็ยังคงเป็นปริศนา ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน คือ สิบเอ็ด วันนับจากวันที่เกิดเหตุ รถที่ภูเลขึ้นไปในคืนนั้น ก็ถูกพบอย่างรวดเร็ว และหลังจากการสืบสวน พวกเขาก็รู้ว่าเจ้าของรถคันนี้เป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในย่านนี้เช่นกัน ประเด็นคือ เธอก็มีหลักฐานพิสูจน์ที่อยู่อันหนักแน่น และในวันนั้นแฟนของเธอยืมรถของเธอไป แล้วทำไมรถของเธอถึงมาอยู่ที่นี่ เธออยู่ที่ไหนในคืนนั้น แฟนหนุ่มของเธอทำอะไรกับรถก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แฟนหนุ่มของเธอคือมูซิคาอีเซ มาเลฟาเน ชายวัย ยี่สิบ กว่าๆ และก็ค่อนข้างแปลก เพราะอายุของเขาใกล้เคียงกับอายุของโชบา เป็นเรื่องที่ทุกคนตกใจ ยิ่งไปกว่านั้น ทั้งคู่ยังเรียนโรงเรียนเดียวกันอีกด้วย จากข้อเท็จจริงเหล่านี้ ตำรวจเริ่มมีหลักฐานเพียงพอที่จะจับกุมเขา นับตั้งแต่ถูกจับกุม มาเลฟาก็ดูกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ อ่อนแอลง แม้กระทั่งเขาล้มฟุบลงกับโต๊ะและเป็นลมไปเมื่อถูกนักสืบกดดัน เขารีบโทษโชบาทันที และอ้างว่าตัวเขาเป็นเพียงคนขับรถที่โชบาจ้างมาเพื่อนำร่างไปจัดการ ผ่านการสอบสวนหลายครั้ง เขามักจะเปลี่ยนคำให้การของตัวเองทุกครั้งที่ถูกซักไซ้ จนกระทั่งเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ในที่สุด มาเลฟาเนก็ต้องเปลี่ยนเรื่องราวของเขาและยอมรับผิด เขาอ้างว่าเขาได้รับการว่าจ้างจากโชบา ให้จัดการภูเล่ด้วยค่าจ้าง เจ็ดหมื่น แรนด์หรือประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทในขณะนั้น ด้วยข้อมูลใหม่พร้อมกับหลักฐานใหม่ที่ทางการพบ ในที่สุดโชบาก็ถูกจับกุมในข้อหามีส่วนเกี่ยวข้องกับการจากไป และเกี่ยวข้องกับคดี แต่ทว่าเขาต่อสู้คดีมาโดยตลอด และบอกกับทุกคนว่าตัวเขาถูกใส่ร้าย และคดีต้องถูกส่งต่อไปยังกระบวนการทางกฎหมายในชั้นศาล เดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง หลังจากผ่านไปกว่า สอง ปี อัยการก็รวบรวมหลักฐานโดยละเอียด เพื่อที่จะสามารถตั้งข้อหาโชบ้าได้ ในชั้นศาล มาเลฟาเนให้การว่า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึง สี่ มิถุนายน พวกเขาได้วางแผนที่จะลงมือ โชบาชวนภูเลไปเที่ยวเพื่อผ่อนคลาย และซื้อเสื้อผ้าให้เธอ หลังจากทานอาหารเย็นที่บ้าน มาเลฟาเนก็มารับภูเล เขาอ้างตัวเองว่าเป็นคนขับอูเบอร์ที่โชบาเรียกมารับเธอ ดูเหมือนว่าภูเลจะระวังตัวอยู่บ้าง แต่หลังจากที่โชบาโทรศัพท์มายืนยัน เธอก็ยอมขึ้นรถไปอย่างไม่เต็มใจ จากนั้นมาเลฟาเน่ก็ยอมรับต่อศาลว่าเขาได้ขับรถพาภูเล่ยังพื้นที่เปลี่ยว และใช้ปืนยิงเธอ หลังจากลงมือกับภูเลแล้ว เขาก็นำร่างของเธอกลับเข้าไปในรถ ขับรถไปยังบริเวณที่เงียบสงบ เพื่อจัดฉากให้ดูเหมือนว่าเธอจบชีวิตตัวเอง หลังจากหลักฐานและคำให้การทั้งหมด ในที่สุด ผู้พิพากษาก็ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งวันในการตัดสินโทษ ยี่สิบ ปีสำหรับมาเลฟาเน ส่วนแฟนหนุ่มโชบาถูกตัดสินด้วยโทษสูงสุด แล้วสามนาทีที่หายไปในกล้องวงจรปิดล่ะ เขาไม่ได้พูด แต่นักสืบได้สันนิษฐานว่า นั่นคือช่วงเวลาที่ภูเลถูกบังคับให้ขึ้นรถ เรื่องราวของภูเล่ได้จุดกระแสต่อต้านอย่างรุนแรงในสังคม เกี่ยวกับอัตรา ปัญหาความรุนแรง บนพื้นฐานทางเพศ และปัญหาต่อสตรีในแอฟริกาใต้ เป็นเรื่องราวที่น่าปวดใจณที่แห่งนี้ ในที่สุด ครอบครัวของภูเล่และเพื่อนๆของเธอก็ได้เห็นส่วนหนึ่งของความยุติธรรม ถึงกระนั้น บาดแผลและความคิดถึงภูเลก็ยังคงอยู่ในใจของพวกเขาตลอดไป พวกเขาแบ่งปันว่านั่นคือช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุด และพวกเขาจะไม่มีวันลืมเลือน และนั่นคือเรื่องราวของวันนี้ครับ พวกคุณรู้สึกอย่างไรบ้าง คุณมีความรู้สึกอะไร มาร่วมแสดงความคิดเห็นด้านล่างกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนถึงนาทีสุดท้าย สวัสดีและลาก่อนครับ